สวัสดีค่ะครูแป้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารปากสำหรับคนที่เป็นสโตรกค่ะสำหรับคนที่ไม่เป็นสโตรกอยากจะทำตามก็ทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่หายดี แต่ว่าก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าใครบริหารปากท่านี้ค่ะท่าแรกนะคะ พูดคำว่า O R U R U R U R ทำครั้งละยี่สิบครั้งนะคะ แล้วท่าที่สองค่ะ U E U E U E อืมค่ะ ท่าที่สามนะคะ E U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  ท่าที่สี่นะคะ R U R U R U แล้วก็ท่าที่ห้านะคะ แลบลิ้นเข้าแลบลิ้นออกค่ะ ท่าที่หกนะคะ ท่าแกว่งลิ้นค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ ท่าหล่อลิ้นค่ะ ท่าที่แปดนะคะ ท่าลิ้นดันกระพุ้งแก้มค่ะ ท่าที่เก้านะคะ ท่าอมอมลมแก้มป่องแล้วก็นิ้วบีบนะคะ ตอนแรกอาจจะมีน้ำลายกระเด็นบ้างนะคะ แต่ก็ขอให้พยายามลองทำดูนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นท่าการบริหารเกี่ยวกับปากนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ เผื่อว่าจะดีขึ้นค่ะ ค่ะไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ